หนึ่งสองสาม
เว้
เอานี่กล่องอะไรลูก
กล่อง
เล
ให้ทาย
โก้
กล่องเลโก้วันนี้
มาเล่นด้วยไหมสตี
เออสติทไม่เล่นเลยแล้วสติทพูดไม่ได้
กล่องเลโก้ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเลโก้ไหน
สูง
ไหนเทเลยเทเลยเทให้เพื่อนๆดู เออ
สี่สามสอง หนึ่ง
อ่ะ อ่ะเทลงไปโอ้โห เลโก้กระจายอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่เซียนกับน้องซีจะมาช่วยกันต่อนะต่อให้มันสูงขึ้นไปเลยเราจะมาต่อให้สูงสูงอ่ะ
เอออืออือ
โอ้ยน้องซีนสูงแล้วสูงได้เท่านี้แล้วอ่ะน้องซีนทำอันเล็กพี่เซียนทำอันใหญ่
อยู่เซ็นเตอร์ไหมอ่ะ
อยู่ลูกอ่ะอ่ะพี่เซียนเริ่มต่อแล้ว พี่เซียนเริ่มต่ออันยาวแล้วอ่ะน้องซีนน้องซีนต่ออันอันเล็กเข้าไปนะ เดี๋ยวเราค่อย
เราก็จะทำเป็นไอสุด
เออเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบว่าอันใหญ่กับอันเล็กอันไหนสูงกว่ากันแล้วเราก็เอาอันเล็กมาต่อกับอันใหญ่อีกทีนึง
พี่พี่ดาพี่ดาไม่เป็นไอ้สีนี้สีสลับกันสีสลับ
โอเคยาวมากเลยน้องซีนของน้องซีนยาวมากโอ้ ดาบพิฆาตอสูร
ไว้
แจงแจง โอ้โหของน้องซีนสูงมากเลยอ่ะโอ้ ยาวขนาดนี้
ชอบไป
โอ้โหอ่ะเลโก้ของเราก็เหลือเท่านี้นะทุกคนนี่เท่านี้เดี๋ยวเราก็จะเอามาต่อกันอีกทีหนึ่ง
ตกจะตกจะตก
หลุดแล้วลูกท่อนนั้นน่ะ เออ โอ้โห อันนั้นก็ยาวอันนี้ก็สูงโอ้ จะหมดแล้วอ่ะพี่เซนต้องนอนแล้วอ่ะน้องซินน้องซินตั้งได้ไหมนะลูก <laughs> มันจะล้มไหมเนี่ย
พี่เซียนจะมาต่อแบบนี้เลยต้องนอน
เออเราต่อก่อน
ที่นอนที่นอน ที่นอนตรงๆ
อ่าสูงกว่าสูงกว่าเอาเอาพี่เซนมาวัดด้วย
โอ้สูงกว่าน้อง สูงกว่าหนูอ่ะ
อ๋อใช่ใช่สูงกว่านิดนึงอันนี้พี่เซนเหยียดขาแล้วเนี่ย อ่ะเรามาช่วยกันจับตั้งขึ้นสิห้ามให้เลโก้ล้ม โอ้
เสร็จแล้วไปที่ลงไปที่ที่ลงไป
นี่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 แล้ว โอเค
ตรึงที่ดอบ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 
เฮ้ยยาวขนาดนี้เลยทุกคนเอา
เนี่ยมัน
เอาหนูหนูไปยืนข้างๆเร็ว
อุ้ยมันสูงแล้วหนู
เออคนละฝั่งโอ้โห อันนี้คือผลงานนะผลงานของพี่เซนกับน้องซินนะ
สีชมพู
นี่ยาวถึงนี่เลย
ไม่ได้สีชมพู
ไม่ไม่ล้มด้วยเพราะเราทำอะไรไว้อยู่พิงกำแพงไว้อยู่นะทุกคนนี่เราพิงกำแพงไว้อยู่
ไหน ที่ลอง ที่ที่ลองเอา
เลื่อนได้ไหมแต่แดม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 
จะหักเมื่อกี้มันจะหัก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ๋อพี่เซนเขาจะวางกลางบ้าน อยากรู้ว่ามันได้ไหม ล้มแล้วแตกกระจายเลยโอเค
เอาใหม่เอาใหม่ นี่ดูนะ อะไร
ดาบพิฆาตอสูร ไปแล้วพังหมดแล้ว
นี่ด้วยนี่ด้วย
ไม่เราจะเราจะเอานี้
ไม่แย่งกันอีกแล้วค่ะน้องซีนอ่ะบ๊ายบายก่อน <laughs> หัดเชยสิบรอบแล้วในคลิปเนี่ยอ่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ